สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะ ทุกคนน้องใบตองก็อยู่ที่เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้นะคะ ทุกคนน้องใบตองจะพาเพื่อนๆไปดูของกินใหม่ๆในเซเว่นนะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันใหม่หรือมันเก่า
ได้
<laughs> จะไปดูกัน
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ เราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเซเว่นเยอะนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
ไป ไปดูสิคะว่าตอนนี้เซเว่นเรามีขนมใหม่ๆไหม
ไปดูกัน
อ่า ตอนนี้เรา อ่ะพาเพื่อนๆดูหลายๆอย่างนะลูก เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่แม่ก็ไม่เคยเห็นนะ
วิ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อเอาคืออะไร แป๊บนึงนะ
ห่อละสิบบาท
มันคืออะไรอะ
คอปคอปช็อก
ซีเรียลเหรอซีเรียล
อืมเป็นวงกลมไงเอาไปกินกับนม
อือฮึ ใช่
ห่อละสิบบาท แล้วก็มีรสนี้ด้วย
มีรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ แล้วก็นี่รสอะไรอ่ะ
รสนมปะ
รสรสรสน้ำผึ้งป่ะ เดี๋ยวที่รสอะไรอ่ะเออเป็นห่อละสิบบาทนะอันนี้เป็นซีเรียล หนูกินไหม
รส รสวานิลลา
เอาวานิลา อันนี้ล่ะ อันนี้แม่ว่าอันนี้เหมือนรสน้ำผึ้งเลย honey อันนี้ใช่ อันนี้น้ำผึ้ง
ไหน รสน้ำผึ้ง
นี่ไง honey เออ น้ำผึ้ง นี่ อันนี้เราเห็นขนมใหม่นะคะ เป็นซีเรียลนะอันนี้
ใช่อะ
ห่อละสิบบาทนะทุกคน อ่า ไปดูอย่างอื่นดิ อะไรบ้าง
แตงโมด้วย
อ่ะ ดูซิว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง น้องตอง
ฮะ
อุ้ย นี่ไอติมอันนี้
เฮ้ย อันนี้ไง
อะไรเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทใช่ปะ
ยี่สิบบาทนะเป็นอะไรเยลลี่ เจลลี่ป่ะ เอามาหยิบไปป่ะ
ดอยคำ
เป็นอะไรอ่ะ มันนุ่มๆป่ะ อุ้ยมันเป็นเยลลี่นะ มันไม่ใช่ไอติมนะลูก
เยลลี่เหรอ
เออ ไม่ใช่ไอติม เพราะถ้าไอติมมันจะอยู่ตรงนี้
แช่เขาบอกให้แช่ฟรีซก่อนกิน
หรอ ให้แช่ฟรีซก่อนหรอ
นี่
เออ อะไรยี่สิบบาททุกคนมีหลายรสเลย
ไม่รู้เหมือนกันลองมากินดูได้นะ
มีเออ มี มีรสอะไร มะม่วง
มี
บ๊วย สตรอเบอรี่
มีอันนี้สับปะรด
เสาวรส
สับปะรดนะคะ
เออ
แล้วก็บ๊วย
เอาบ๊วยอ่าฮะ
บ๊วยอะไรเนี่ยบ๊วยน่าจะเป็นบ๊วยอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
เป็นของดอยคำห่อละยี่สิบบาทเนาะ
ใช่ลองลองซื้อไปกินดูได้
โอเค
ก็คอมเมนต์บอกเราว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อมั่งนะ มีขนมอะไรบ้างล่ะ อุ๊ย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 
อุ๊ยอะไรอะ เค้ก
เป็นเคฟ เค เคฟฝอยทอง
เออ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวสิ เคฟฝอยทอง
เค้กฝอยทอง ลูกเกด
ช็อกโก้
ช็อกโก้
อ๋อ
อุ้ย
อันนี้ยี่สิบเก้าบาท ได้เป็นเคฟเนาะ มันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะกรอบไหมเนี่ย
อุ้ย
วันหน้า วันหน้า วันหน้าเรามาทำคลิปนะคะ
ใช่ใช่ วันหน้าวันหน้าวันหน้ายี่สิบเก้าบาทซื้อได้
โอเค อันนี้มีอะไรมั่งเนี่ย
ลองสิ
อันนี้ก็จะมีพวกเบอร์เกอร์ออกใหม่เยอะนะคะทุกคนนี่เห็นไหม เบอร์เกอร์ก็
ลองมาดู
อ่าเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์กุ้ง นี่นะคะ ตระกูลเบอร์เกอร์เยอะมากทุกคน เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เบคอนเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่นะคะทุกคน
ส่วนข้างล่างข้างล่างข้างล่างจะเป็นแซนด์วิชใช่ป่ะ
ต้องละ อันนี้อันนี้แฮมชีสนี่เนี่ยอ๋อ
อันนี้แฮมชีสแซนด์วิชแฮมชีสนะคะที่เราไปลองกิน
อ่า อ่าอ่าใช่หมูหยองสลัด
<laughs> อันนี้ หมูหมูหยองเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยววันหลังเอามากินบ้าง
อ่าฮะ
ถ้า
ก็ก็เยอะนะคะยังมีแบบนี่ตองมีสี่ชิ้นด้วยงั้นเดี๋ยวเราดูอะไรที่เราจะไปกินดีกว่าเนาะ
เอ๊ะ ใช่แล้ว
ดูซิอะไรดีน้องพี่ตองอุ้ยนี่ก็ออกใหม่เนี่ย
ใช่อันนี้
นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือช็อกโกแลตอะไร
Hazelnut หรอ
ใช่
Marshmallow toast sandwich
ก็เหมือนเป็นแบบ แซนด์วิชแล้วก็มีมัชเมลโล่กับ
น่าจะมีน้ำราดด้วยเนาะ
เฮ้ยเหรอ
เป็นยังไงไม่รู้เนาะโอเคเดี๋ยว
ไม่รู้ลองลองไหม
อ่าเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแซนด์วิช
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
อ๋อเดี๋ยวนี้มันออกใหม่เยอะมาก
ไส้สอด ไส้
คาราเมล
คาราเมล
อืมอันนี้ก็ยี่สิบเก้าบาทนะคะอันนี้สองอันนี้สามเจ็ดเนาะอันนี้สามเจ็ดอันยี่สิบเก้า คือแซนด์วิชออกใหม่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
ไม่รู้ว่าออกใหม่หรือเปล่าหรือเราไม่เห็นก็ไม่รู้
แล้วตองอยากกินอะไรอ่ะอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
นี่คืออะไร
เปาลาวาไมโลเป็นแบบนี้นะทุกคนมีสองลูก
อุ๊ยอันนี้ออกใหม่ อืมหนูลองกินไหม
ลองดีกว่า
เออ
ลองกินอันนี้ดีกว่านะทุกคน
อ่าเขาจะมีเป็นซองเล็กเป็นแบบว่าเป็น
โชว์ เป็นไมโลซองเล็กๆและไมโลผง
เหมือนให้เราไปใส่ เออเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าทำยังไง
อยากกินอันเนี้ยเอออะไรนะ
อันไหนคะอันนี้ด้วยเหรอคะอ่ะไปค่ะ
ใช่เหลือสองอัน
อ่าอ่าเอาอันหนึ่งนะคะ โอเคอ่ะ
ต้องเวฟปะเดี๋ยวเราไปเวฟกันนะทุกคนไม่รู้ว่าเปาลาวาต้องเวฟหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเราไปถามพี่เขา
ไปดูกัน
ไป
ตอนนี้นะคะทุกๆคนเราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนอันนี้เราจะมากิน เปาลาวาก่อนนะคะทุกคนเขาบอกว่าวิธีรับประทานนะคะบี้ไส้ลาวาก่อนรับประทานระวังร้อนนะทุกคน แล้วก็โรยผงไมโลตามความต้องการนะคะอ่ะเรามาตัดกันเลย
อันนี้นะคะก็เข้าไมโครเวฟมาเรียบร้อยแล้วเขาก็มีผงไมโลมาให้แบบนี้นะคะทุกคน นี่คือราคายี่สิบเจ็ดบาทนะคะหมดนี้ ลองดูนะมันเป็นขนมออกใหม่นะคะน้องใบตองก็ยังไม่เคยลองเลย
ออกใหม่หรือเปล่าอุ้ย
โอ้ยว้าวไส้ทะลักจริงๆด้วย
ไส้ทะลักเลยเอาอันที่ยังไม่ทะลักนะ
โอเคอันนุย อ่าหนูเอาไม้ทะลักออกมาก่อน
อึ๊บ
โอเค
นี่นะทุกคนแล้วเราก็จะเอามีด
อ่าผ่าเลยค่ะ
ผ่า
อือฮึ ปึ๊บ โอเคโอ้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 อะผ้าโอ้โหลาวา ลาวาของจริงอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องผ่าอีกด้านหนึ่งไหนดูสิโอ้โห ลาวาเอาไปต่อไปเราก็เอาผงนี้โรยเลย น้ำลายไหลน้องบอก <laughs> ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกิน โรยตรงไหนคะ
โรยโรยตรงแบบโรยรอบๆเลยปะ
อ่า เอาเลยอยากโรยตรงไหนก็โรยลูก นี่โอ้ยดีนะจ๊ะมีอะไรเล่นๆอ่าแล้วก็โรยที่ผง อาซาลาเปานิดนึง โอเคพอแล้วค่ะมันมีสองลูกนะ โอเค ลองกินดูซิเอาช้อนลองเลย
ช้อนไหนอะ
นี่นะคะ
อันนี้มันส้ม
ได้สองอันเลยเพื่อที่จะตักขึ้นมาให้แบบฉ่ำๆให้เพื่อนๆดูเลย
นี่นะทุกคนเราขอ ตัดก่อน ขอตัดก่อนนะทุกคน
อืม ว้าว แบบ ฉ่ำมาก
โอ้โห นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนเราจะมากินกัน
จะมากินไมโลลาวานะร้อนไหม
ไม่ร้อน
อือหือเป็นไง รสชาติเป็นไงเป็นไง
อืม
หวาน
หวาน <laughs> หวานแน่นอน
อืม
เป็นความนุ่มๆ นุ่มๆข้างนอกแล้วก็แบบข้างในคือหวานหวานอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อ่ะเอาแล้วแม่ชิมคำหนึ่งสิ
อ่ะ ตักเอง
จิ้มจิ้มดีๆลูกอ่าเดี๋ยวแม่ตักเอง
อืม
อือฮึ โอเคเดี๋ยวแม่ลดลองดูนะทุกคน ก็มีได้ให้สองลูกนะอันนี้เราลองกินลูกแรกนะ เห็นไหมคะ โอเคลองดู อืม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยอร่อย ใช้ได้ค่ะยี่สิบเจ็ดบาทเนาะอร่อยอยู่
ใช่
ใส่หวาน
หาของหวาน
อืมใครที่ชอบกินขนมอะไรเงี้ยก็ถือว่าอร่อย
อืม
เนี่ยจะหมดลูกแล้วเดี๋ยวเราจะกินให้หมดสองลูกเลยนะ
อืมอืม โอ้
เออ
อื้อหืออร่อย
อร่อยไหม เป็นขนมออกใหม่นะเขาเข้าใจออกนะคะทุกคนออกช่วงเด็กปิดเทอมนะ เด็กปิดเทอมนี่แบบเด็กจะเข้าเซเว่นบ่อยเลยนะคะ อ่าแล้วอีกลูกนึงมาให้เพื่อนๆดูใส่ในจานเลยลูก อีกลูกนี้ไส้ทะลักเลยนะคะพอเวฟแล้วไส้ทะลักเลย อ่าเอาช้อนตักขึ้นมาลูกเอาช้อนสองอันประคองกัน เออแล้วก็ใส่มาในจาน ว่าเดี๋ยวเขาบอกระวังไส้สละทะลักจริงๆคว่ำมันมาลูกอันนั้นมันด้านก้นมันอ่า
อร่อย
โอเคอ่ะแล้วหนูก็ ผ่า
ลูกนี้นะคะทุกคนเราจะโรยผงก่อนนะทุกคน
มันก็จะดูดำๆหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ ลูกนี้ไส้ทะลักเลยค่ะทุกคน อ่า ลูกเมื่อกี้เราผ่าก่อนแล้วโรยเนาะ ลูกนี้ก่อนเราโรยผงโอวัลตินก่อนแล้วก็ผ่า โอเค
ผ่านะทุกคน
อ่า
เราจะผ่าให้มันเป็น
สามเหลี่ยม
โอ้ผ่า
ช้อนช่วยกดไว้หน่อย โอเค โอเค
อึบ
เป็นไง เป็นไง แหวกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ โอ้ อันนี้ อันนี้มันไหลออกมาแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ไม่
ใช่
มันก็เลยดูแห้งๆ โอเคมันไม่เหมือนลูกแรกคืออยู่ด้านใน
ใช่แล้ว
โอเค
ใช่
อ่ะ กินเลยค่ะ
อืม
อร่อย
อร่อย อืม
เนี่ยกินอันนี้อิ่มแล้วจะไปต่อชิ้นที่สองไหวไหมคะน้องใบตอง
พักก่อน
อืม เราจะมีชิ้นที่สองนะคะ
อืม
ชิ้นที่สองก็คืออะไรนะ ของ
แซนด์วิช
เป็นมิเป็นมาร์คเมโล่เนาะ อืม เรามาดูซิ อันนี้ราคา อันนี้ อันนี้แพงหน่อย อันนี้สามสิบเก้าบาท อ่า หักครึ่งให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่ามันจะเป็น หักครึ่งเลยมา ไหนไหนไหน ให้เขาดู
อึ๊บ
มันไม่ค่อยยืดเนาะ อ๋อแต่มัน
มันจะยืดได้ยังไงมันไม่ใช่ชีส
เหรอ มาร์ชเมลโล่มันไม่ยืดเหรอ โอเคอ่ะลองกินดู
มันไม่ได้ยืดขนาดนั้น ช็อกโกแลตมัน
ดีไง
อืม หวาน กินกับขนมปังอร่อย
เหรอ อร่อยกว่าแซนด์วิชแฮมชีสไหมอ่ะ
ก็ถ้าใคร ถ้าใคร ชอบกินช็อกโกแลตอะไรแบบเนี้ยชอบกินช็อกโกแลตผสม ขนมปังอ่ะ อาจจะชอบกี่บาท
สามเก้าบาท
อร่อยไหม
แม่รส ก็อร่อยนะคะ แต่แม่รสธรรมดา
แม่เราไม่ชอบกินหวาน
อืม ก็อร่อยอยู่ค่ะทุกคน ขนมปังจะค่อนข้างกรอบ แล้วข้างในก็มีความหวาน แต่หวานไม่มากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ ไมโลลาวาเมื่อกี้
อันนี้
หวานน้อยกว่า
หวานน้อยกว่า
อือฮึ
เพื่อนๆก็ลองไปหากินดูได้นะคะทุกๆคนโดยเฉพาะคนที่ชอบของหวานนะคะทุกๆคนอาจจะ lover สิ่งสิ่งนี้ได้นะคะทุกๆคนก็อย่าลืมไปกินกันด้วยนะทุกๆคน อร่อย
อ่า ในเซเว่น อีเลฟเว่นนะคะ ราคาก็อยู่ที่ปังลาวา ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็แซนด์วิช อ่า มันชื่ออะไรนะ แซนด์วิช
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 แซนด์วิชอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
เราลืมชื่อแล้วเข้าไปดูต้นคลิปได้นะคะ ต้นคลิปเราบอกอยู่ว่าแซนด์วิชอะไร
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามช่องปียาเอลด้วยนะคะทุกๆคน บ๊ายบาย